อ่ะสวัสดีค่ะพ่อให้ห้า
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอามือนี้สิมาขอตำลาวแก้มือ
ทุกท่านนะครับ
ซึ่ง
แก้มือแม่นบ่
แก้มือแก้มือคือที่ผ่านมาเขาทั้งอาทิตย์แม่นบ่
ครับ
บาทนี้มาอาทิตย์ที่สองวันจันทร์ปรากฏว่าเป็นยังไงพ่อฮะ
หลุดพลาดแต้มหนึ่ง
ผาดแต้มเนาะ
มันให้หนึ่งสามมันออกหนึ่งสองบ่
จ้า
อืม
แมน
ถ้าเข้ามาสามงวดแล้วก็ความในส่วนความรู้สึกของข้อยห้านี่บ่คิดว่าจะไปแม่นอีหยังทุกงวด
ปานนั่นติ
ปานนั่นนะนะครับ
บาทนี้เป็นจังได เอฟ ซี เพิ่นก็ยังสิแก้มืออยู่ดิ
เขาเจ้าก็ติดตามเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
แมน
อืมพอยห้าก็ลองเบิ่งมื้อนี้คือกัน
มาจังไดก็
ถ้ามื้อนี้บ่เข้าก็พักชั่วคราว
อืม
จนกว่าว่าจะมีดวงมีเส้นนี้หยังขึ้นมาใหม่ๆ
อืม
อีก
ก่อนหน้านั้นก็พักตั้งโดนนี่เนาะ
ไม่เป็นเดือนสองเดือนหมดแล้ว
พักไปบาดนี้พ่อมามาฝันแม่นบ่
อืม
ก็เลยเริ่มมามาให้เล่าก็ปังเลยเนาะ
คือบ่ได้ห่วงพอยห้าบ่ได้ห่วงหยังนอกจากจะมีฝันอีหยังเป็นตะคือเป็นตะมันใจ
คำนวณกับบ่คำนวณ
คำนวณก็บ่คำนวณ
เอาฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียว
ปรากฏว่าฝันมันเป็นแตกเนาะ
มันก็ปรากฏว่ามันก็
เข้าสามงวด
เข้าอยู่
ฝันนี่มันสิบ่หลายโตถ้าคำนวณมันเลขมันหลายโตมันสับสนมันเป็นห่วงเด้
อืม
สำหรับความฝันนี่ก็ปรากฏว่าฝันแม่นอยู่เนาะพอยห้าเนาะ
ก็คือว่าเจ้าของก็จนเหลือเสียแล้วไปเอ้า
ยังบ่เสียเจ้าของอยู่
บ่เสียเจ้าของเพราะว่าเอ้ามันเข้าอยู่ตัวนี่ว่าซั่นดอก
เออบาดนี้ฝันบ่บาดนี่งวดนี่มื้อนี่วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
มื้อนี้นี่ งวดนี่
จ้า
มันเป็นฝันฝันหัวค่ำ
ฝันแต่เว้นโพด
ฝันตะเว้นโพด
ฝันตอนจักทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้
ห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
ปกติเราพอห้าสินอนสี่ทุ่มครึ่ง
สามทุ่มเมื่อคืนนี่เจ้าหลับแต่เว้น
สามทุ่ม รับตะเว้น
เจ้าหลับประมาณสามทุ่มกว่านี่ล่ะมานี่ข้อยก็ได้ยินแต่เสียง
อืม <laughs>
อึกอึกอยู่ไหมฮึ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 
รับลงแบบนั้นฝันนั่นแหมพี่น้อง
อ่า
อันนี้สิคิวบ่คิวก็บ่รู้คือกันสิแม่นบ่แม่นก็บ่รู้คือกัน
ฝันว่าจังไดคือจนว่าละเมอจนไหลพุ่น
ฝันว่าคือจังยืนอยู่นี่
อืม
มีมือมือมือเดพ้นประตูเข้าไป
เข้าไปหา
เดเข้าไปหา
นอนโยเหอเฮ็ดอยู่จังได
นอน ยืนอยู่คือกัน
ยืนอยู่ในห้อง
พอยห้าก็ยืนอยู่
ยืนในห้อง
มืออยู่ประตู
อืม
โผล่ประตูเข้าไปมันมือเด็กน้อย
อืม
นะ เมื่อเด็กน้อยว่าผีในความรู้สึกมันผีนั่นแหละว่าท่าน
ในฝันน่ะ
ในฝัน
อืมคิดว่ามือผีล่ะ
คิดว่าเมื่อผีนั่นแหละ
อืม เด
ก็เลยศูนย์แห้งบาดนี้
เด เดทะลุประตูเลยบ่
เละทะลุประตูเลย
โอ้
เลยศูนย์แห้งเออ สร้างสิมากวนนี่ยังประมาณนี้นะบ่เคยย่านดอกผียังประมาณนี้นะ
ทั้งสวดมนต์บ่ว่า
ก็ทั้งสวดมนต์นี่ยังนี่ล่ะ ทั้งสวดมนต์
อ่า มันที่เฮ็ดจังไดบัดนี้ จับมือ
ก็เลยจับมือเด็กน้อยนั่นล่ะมามาฟาดเลยบาดนี้
อืมศูนย์หลาย
ศูนย์แห้งเด้
อ่า
เอาลงดินดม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 
นั่นบ่ก็สิห้อง
นั่นแหละก็สิห้อง
เออ
ก็เลยตีใส่ศูนย์นั่นแหละพี่น้อง
อืม
ตีใส่ศูนย์
มือผีน่ะยังปรากฏว่าเป็นมือผีเด็กน้อย
ผีเด็กน้อย
เออ
ก็เลยตีใส่ศูนย์ เด็กน้อยเป็นสอง เจ้าของเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดเป็นหก
ก็เลยศูนย์สองกับศูนย์เจ็ด
เตียวเท่านี้เห็นบ่
เท่านี้ ตัวกันกับศูนย์หนึ่งน้ำ
อืม
เท่านั้น อันนะ
จนว่าห้องเอือกเอือกเอือกเนาะ ข้อยก็ เศร้าไปปลุก
พี่น้อง เอฟ ซี ตียังไดตีเอาเด้อแต่ว่าตีให้ก็ตีได้ซ้ำนั่น
อันนี้คือเล่าฝันนี่
เราฝันให้ฟัง
สุสุเทียบ่เว้าความฝันเลยเนาะ
บ่ว่าความฝัน
อ่า
แต่นี่เว้า
จะนี่สอนเพราะว่ามันฝันจนว่า จนว่าไหลเนาะ
ฝันจนจนออกอาการ
อืม
ศูนย์แห้ง จักทองคาถาทองอย่างแล้วก็ในปรากฏความรู้สึกว่าผี
อ่า
สร้างสิมาล่อแร่สร้างสิมากวนแต่ยังประมาณนี้นะ
อืมจังสิมากวนมันเล่นกับกูแต่ประมาณนี้บ่
แม่น
อ่า
ก็เลย นั่นละตัวเลขก็ได้
ตัวใดล่ะพอยห้าเจ้าตีว่าจังไหน
ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด กันกับศูนย์หนึ่งอย่าลืมกลับ คันออกสองเจ็ดสิแม่นบ่นี่
จักแล้ว
ว่าสู่ฟังซื้อเด้อห้ามออกสองเจ็ด
อืม แต่ว่ามั่นใจศูนย์แม่นบ่
ศูนย์ด้วยเจ้าของศูนย์เนาะ
เพราะว่าเจ้าศูนย์ ศูนย์จนว่าออก อาการจนไหลเนาะ
ศูนย์จนออกอาการ
อืม มันก็สิศูนย์ตัวเนาะ ศูนย์หนึ่ง ผีเด็กน้อย
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ด
อืมศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ด
เอาไปพิจารณาลองเบิ่งทาเมื่อนี่บ่เขา ก็จะขอพัก ตัวข้าวจักระยะหนึ่ง
อืมให้จิตมันนิ่งซะก่อนเนาะ
ให้จิตนิ่งก่อนให้ เพราะว่าพอให้ห้าก็เคยฝันแม่นอยู่ดิ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ว่าเจ้าของสิแม่นมาตลอด
อืม
จังน้องเบียวเนี่ยเขาเสีย เขาเสียว่าพอฝันแม่น
คันพ่อฝันนี่
อ่า
เขาสิ
รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
จ้ะ
ให้น้องเบียวศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก
มันออกหกหนึ่ง
ออกหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
อืมแต่ว่าน้องเบียวเสียพอ
คันคันพ่อฟันนี่เขาซื้อรถเขาทุ่มเขาทุ่มรถ
เขาซื้อรถ อ่าตำลาวเขาก็พอได้ใส่อยู่
แต่ว่าเว้าเรื่องตำลาวนี่ก็บ่กล้าเอาหลายดอกสิบบาทเศร้าบาท
พอเบาๆไปสั้นๆล่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามันหน่อยตัวมันก็พอลงทุนเอาตัวเลขพ่อไป
เอาให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งดู
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อขันมือนี่บ่เข้าก็จะขอพัก ขอหยุดไปจักซัวข้าวระยะหนึ่งจนกว่า
ฟันเป็นตะคือ
ฝันเป็นแต่คือเส้นจะมาโศกสิเขา
จังค่อยสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังมันบ่
ยังก็สิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง
อ่ะตำลาวพอให้ห้านะคะ วันพุธที่ยี่สิบเก้าตุลาคมหกแปดฝันล้วนๆนะคะฝันล้วนๆเราฝันว่าเราศูนย์เราเลี้ยงผู้นอนอยู่น้ำนี่คอยว่าท่านหลับจ่อยจังว่าได้ปลูกเอากันนะจนไหลเหลือไหลเลืองไปเนาะศูนย์ว่าผีมันมันเล่นกับกูมาล้วนกูบ่ตีเลยศูนย์
อืม ได้ศูนย์
ทั้งท่องคาถา
เรื่องทองคาถา
ทั้งท่องคาถา
อืม
เออเล่าเล่าเมื่อผีได้แม่นบ่
แม่น
จับฟาดเลยแม่นบ่
ฟาดเลย
ทั้งห้องทั้งศูนย์บ่
เทั้งห้องเทั้งศูนย์
อืม
กะตีจังซี่แล้วพี่น้องนี่
อืม
ศูนย์สองคือเด็กน้อย
อืม
ศูนย์เจ็ดคือตัวเจ้าของศูนย์หนึ่งคือตัวกัน
สิบ่ศูนย์หกซะบ่พอ
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิเอา
เจ้าเป็นหกอยู่เด้ผู้ชายน่ะ
อืม แต่ว่ามันใจศูนย์สิมานะ
อืม
คันว่ามาศูนย์สองศูนย์เจ็ดกับคันพ่อวิ่งก็วิ่งเอา
อืม
นะ
อย่าว่าศูนย์หกเด้อข่อยลกคะนิ่งศูนย์หกอยู่เด้เดี๋ยวนี้
จังรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาฝันว่าศูนย์คือกัน
อืม
ฝันว่าศูนย์แต่ว่าหนึ่งผัดมาแทน
กตีเป็นศูนย์หกกันละติ
อืมตีเป็นศูนย์หก
มันเลยออกหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหก
นี่งวดนี้ข่อยว่ามาแท้ละศูนย์หก
ฝันว่าศูนย์นี่ขันมาออกตัวเก้าหนึ่งสองกับหนึ่งเจ็ด
ข่อยเป็นห่วงศูนย์หกเอาศูนย์หกนะไป
อธิบายเอาแล้วแต่
อีหลี
ทาง YouTube แต่ว่าทาง Facebook บ่ได้เพิ่ม
เอา
เอาศูนย์ยัง
ศูนย์หกตัว
บ่
อืม
ศูนย์หกน้ำเด้อพี่น้อง
กันเนี่ย
อืมเอา
ศูนย์หกแถม
แดงจึ้งครึ่ง
อืมแถมเด้อจ้าถ้าบ่มักก็บ่เอาก็ได้อืม อ่ะ ให้มานมานเด้อพี่น้องเด้อสองทุ่มครึ่ง เฮามาเจอกันอีก ไผโศกไผหมาน
อันนี้ก็ถือว่าย้ำล่าสุดก็แล้วกันเนาะล่าสุดพอยห้ามา อ่าบันทึก ทาง YouTube แต่ว่าก็เลยจะไปลงทาง Facebook ทางเพจนำเพราะว่า มันได้เพิ่มเติมตรงนี้
แม่นจ้ะ
อืม เนี่ย แต่ว่าทางเพจ Facebook ได้ลงแค่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
อืมบัดนี้ก็เลยมาจะเอาลง YouTube ก็เลยสิ ลงทางเพจนำเพิ่มเติมเข้าไปศูนย์หก
จ้ะโอเค
โอเคเนาะ
ค่ะ
เอาโชคหมานกันพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ